สวัสดีครับพ่อบ้านเล่นเกมนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Ragnarok Idle Adventure อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาไกด์แนะนำบอส Sara Irene คิดว่าสายฟรีสายเติมน้อยอาจจะติดกันบ้างบางท่านนะครับ ผมต้องบอกเลยว่าผมเพิ่งผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ วันนี้ผมปรับเปลี่ยน skill เล่นมาทั้งวันเลย ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับ สามารถดูตามได้เลยนะ อ่ะโอเคครับสำหรับทีมของเราจะเป็นทีม Wizard Crusader แล้วก็ Ranger แล้วก็ Priest เนาะดู skill ผมใช้เซตนี้นะครับของ Wizard status ครับ อันนี้เปลี่ยนใหม่หมดเลย เฉพาะบอสตัวนี้ผมบอกเลยว่าโหโหดนะครับ Crusader ครับ เลือดเขาแปดสิบล้าน แล้วก็ status Ranger ครับ status เพิ่งเปลี่ยนมาสดๆร้อนๆเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนทุกเปลี่ยนทุกอย่าง โอ้โห ผมปรับหมดเลย แล้วก็ skill มี skill Ranger ใช้เซตนี้นะฮะ Priest ครับ แล้วก็ status ผมบอกตรงๆ ผมเล่นตั้งแต่เช้า ผมอัดไว้ตั้งแต่เช้าแล้วครับ แต่ว่ามันไม่ผ่าน แต่ตอนนี้มันผ่านแล้ว เลยอัดไม่ทันนะครับ ผมบอกไว้ตรงนี้เลยอัดไม่ทันนะครับ ใน map นี้ บอส Sara Irene อยู่ map นี้มั้งครับ ใช่ไหม ชื่อไม่คุ้นเลย สักครู่ครับเอามันโดดไป map ไหน map นี้แหละครับมันก็หายไปแล้วผมก็ดูไม่ได้แล้ว ขออภัยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นคลิปวิดีโอที่ผมเล่นไว้เมื่อเช้าให้ชมนะครับ ว่าโอ้โหมันหนักหนาสาหัสยากเย็นแสนเข็ญมากเลยนะครับสำหรับไอมอนสี่ตัวของมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เล่นได้เลย set skill ง่ายๆก็ผ่านนะครับ โอเคครับสำหรับนี้ก็ขอตัวลาก่อนเป็นแนวทางประมาณนี้ครับแหมเสียดายบ๊ายบายครับ